บักกำพลอยมันบอกวางสิล่ะ
ว่างไหนล่ะสามี
ขั้นไปหอนหน้าเราจะตัวอีแหลมนี้ขอยเลยเด้อขอยจีบท้องไข่พะนะว่า
บอกให้ตัว
เออกูสิตัวมึงนี่บาดอีแหลม
เจ้าตัวควายละไป
กูกำลังสิตัวมึงเสือกูเลยเด้อ
เริ่มเลยเริ่มเลย
แหลม
เอ้ย
กูเห็นงัวขึ้นกินบักฮุง
ฮะ
งัวขึ้นกินบักฮุง
ขึ้นโพดนึกขึ้นอันไหน
ขึ้นต้นบักฮุงเลยล่ะ
ฟาดโทษจนเท่าปานนี้ขอยบ่เคยเห็นจักเทีย
ไปเบิ้งแหลม
ฟาดถือว่าคือกับปลอมขึ้นพวกไม้นี่บ่
จุดต้องหัวหน้าไอ้ทิศสี
หน้าที่สี
เออทั้งนี้แหละ
ลูกไม่ใช่มี
เออไป
ไม่ใช่มีนี่ล่ามากแต่บักมีเด้
เออ
ขึ้นบักมีย่ำใดสินแล้วพี่
เออแหลมเอ้ย
อ่า
ไปไหมน้องไปกับพี่ไหมนาง
ไปเถอะนะพี่พาไปไหนก็ไป
เขาจะพาเจ้าไปขึ้นหอพักกระเดา
พระกระเดาอยู่ใส่ละพี่
อยู่โพนกลางนา
คือเอาไว้ไก่แท้
นั่นไผเจียวไปไม่ต้นพักกระเดามันจะเกิดอยู่หัน
บอกว่ามันง่ายไปคือหายเราโทษดิสะดอก
แม่มึงต้นพักกระเดาเพราะมันแนวหนีคือตำรวจ
โทษโทษจะหายหลายกูเตะปากเอาเด้
แม่นหยังนี่
บักม่วง
นานบ่เคยตัวไผพะนะกล้วยสุก
หูจักถามหาแม่มึงเด้อ
เอามาหยังล่ะครับ
เอามาให้หมาถาม
ถามหัวดอกเออ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบมึงสิเอาหยังสั่น
อยากได้ดอกบัวนั่น
มึงสิเอาดอก
เอาหลายดอกอยู่ดิ จูอยากได้ดอกบัวเนาะ อยากได้ดอกนั้น อยากได้ดอกนี้ จูนอยากได้โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้
โอ้ย
อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้กะละเมนดอกบัว
อยากได้มึงลงไปเอา สั่งเลย
เอาคือบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
นี่ให้กูถามมึงเบิ่งดู
ถามอีหยัง
มึงหูจักทุกจังหวัดในประเทศไทยบ่
โอ้ยก็หูจักแล้วเนาะ
อืมแล้วมึงว่าสินค้าอะไรนำเข้าจังหวัดตากมากที่สุด
โอ้ยไม่เพชรก็พลอย
โอ้ยผลไม้จังหวัดตากผมมีการปลูกต้นไม้
บอมแมน
หยัง
หยัง
สินค้าที่นำเข้าจังหวัดตากมากที่สุดคือเสื้อผ้า
เอา
เอาคือว่าเสียผ้า
เวลามึงซักผ้ามึงเอาไปใส่
เอาไปตาก
เสียท้องทองหัวพ่อย่ำเสียผัวให้ไผก็แล้วกัน
เออ
ถึงขนาดนั้นเชี่ยวเรอ
ขนาดนั้นเหรอ
ปาดคันเป็นปานนั่นก็เอาท้องทองหัวมา แล้วเอาผัวกูไปซะนี่ไป
ผมสัญญาว่าผมจะนำพาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เดินไปข้างหน้า ให้มีอนาคตที่ดีกว่า
โอ๊ยตายเลยกูจะบ้าตาย
ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
กูโดนหวยแดกมากี่งวดแล้ว แต่ทั้งงวดนี้นะเพื่อน ถ้ากูถูกหวยเต็มๆแล้วก็ กูจะซื้อรถให้หลานกูสองคัน ปิกอัพคันหนึ่ง กระบะคันหนึ่ง
มันแตกต่างกันตรงไหนวะ กระบะคันปิกอัพคันเนี่ย
กระบะไม่มีแคป ปิกอัพมีแคป